ก็รู้สึกแบบหรือว่าเราคืนมงกุฎดีวะให้คนที่มันแบบพร้อมอะไรเงี้ย
ใจ คุณ
ก็รู้สึกว่าไม่ต้องคืนหรอกค่ะ ถ้าฉันได้ตำแหน่งแล้วใครมาด่าดิฉัน
เป็นยังไง
คุณจะเจอคนที่กว่า
ก็ตอบไปว่าไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ นะเสร็จหนูจะต้องถ่ายเซลฟี่แล้วก็ส่งให้ทีมเพื่อที่จะกระจายรูปเสร็จปุ๊บหนูก็เซลฟี่ แล้วก็ติดชุดประจำชาติเขาที่ยังไม่เปิดเผย
ถ้ารู้อันนี้ก็รู้แล้วดิ
ไทยแลนด์เป็นคนประกาศให้แล้วค่ะ
หอมกะหอย ไปครับ เอาละครับเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไอลม
ผายลมครับ
หุยคนสวยๆเขาตดอะไรกันเหมือนคนปกติไหมคะ
<laughs> ยังคุณเคยผายลมไหมล่ะ
บนเครื่องบินดิฉันต้องเอาผ้าห่มคลุม
เฮ้ย
บนเครื่องบินน่ะเพราะว่ามันที่คับแคบดิฉันจะเอาผ้าห่มเนี่ยคลุมแล้วก็ปล่อยในนี้แต่เชื่อไหมคะ
ว่าไงฮะ
ผู้โดยสารด้านหลังมันไม่คลุม
แล้วเป็นยังไง
โอ้โหเหม็นจิ๊บเหม็นจิ๊บ
อย่าได้เปิดเลยนะเพราะว่าการบึ๊บแล้วเก็บไว้ตรงนั้นมันทำให้กลุ่นแล้วมันจะควบมวลเป็นก้อนเดียวแล้วมันจะโบ๊ะออกมา
เทคนิคเนี่ยค่ะเราตดอัด
เห็นภาพเลยอะ
เห็นภาพ
โซฟามันจะซับ
<laughs>
แต่ฝรั่งข้างหลังอะมันไม่ มันปล่อยเต็มที่
บัฟเลย
โอ้โหตึงตึงหูดังเลย <laughs> ผายลมของเรา keyword คำนี้คุณจะเล่าหรือไม่กล้าเล่า
หนูควรรักษาภาพพจน์ไหม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
อุ้ย
แล้ว
ไม่เลยเหรอ
มันไม่ทัน
ไม่เลยเหรอก็ได้เราก็ได้
ผมเชื่อว่าเขาเล่าอยู่แล้วล่ะ
แล้วทำไมอะคะคือคนปกติเขาไม่ตดกันเหรอ
มาสอน
มันก็ตดแหละแต่มันอยู่ที่ว่าสถานการณ์เจอสถานการณ์ยังไงเพราะว่าตดมันมีกลิ่นไงมันกระทบคนรอบข้าง
หนูไม่อยากห้ามลำไส้ตัวเองเพราะว่าบางทีการที่เราแบบอั้นตดอะมันจะทำให้แบบ
ท้องมัน
ท้องมันมวน
ใช่
แล้วมันจะยิ่งทำให้มันเหม็นยิ่งกว่าเดิมหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูต้องตด
ต้องปล่อย
แล้วมัน
สถานการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่สถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ตดได้หมดอะค่ะ
สมมติอันนั่งอยู่แล้วตดแล้วยังไงหมอนปิดไหมหรือว่าอย่างทำอย่างพี่บี้โซฟาก่อน
ไม่ก็ตดเลยบางทีก็แบบปวดตดก็ตดเบ่งด้วย อย่างเงี้ย
แล้วเวลามันมีกลิ่นกระทบคนรอบข้างคนรอบข้างแบบเอ๊ะใครตดอย่างเงี้ยเราจะยอมรับไหม
เราถ้าสมมติไม่ได้สนิทกันเราก็ไม่ยอมรับเราก็นิ่ง
ๆมองสู้สายตากันไปเลยว่าฉันไม่ใช่
ใช่
ของคุณหรือเปล่าสายตาบอกกันเลยคุณหรือเปล่าไม่ใช่ฉันอะไร
แต่ถ้าอยู่กันสองคนมันก็รู้ไง
กินแต่ยังไม่ถ้าอยู่
กับแฟนตดไหม
ตด ทำไมอะอยู่กับแฟนไม่ตดกันเหรอ
แรกเลยคบกันใหม่ๆก็ตดเลยเหรอ
ตดหนูตด หนูตดหมดเลยแล้วก็หนูอ่ะแบบเป็นประเภทที่แบบท้องผูกหนักมากแล้วเวลาปวดตดอ่ะมันต้องเหมือนแบบกดท้องอ่ะแล้วแฟนก็มาช่วยกดอ่ะแล้วมันตดเหม็นมากแล้วแฟนก็เลยวิ่งหนีออกจากห้อง
ใช่สิเขาคนท้อง
มันกดแล้วบึ้งออกมา มันกระแทกออกมา
มันตีขึ้นมาเลยอ่ะ กับพวกแบบว่าที่แบบเหมือนท้องเสีย
ใช
นี่เคยเพิ่ง่จีบผู้ชายใหม่ๆ
อืม อืม
ผู้ชายชวนเพื่อนไป2 คนเรา1 คนแล้วเรานั่งกลาง
ครับ อ่า เออเออ
กำลังแบบอุ๊ยคุยกันแบบเวลาคุยก็จะคุยอ้อมหลังเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราด้วยความวันนั้นท้องเสียมันอันไม่ค่อยได้เนาะแต่ก็อยากเป็นสุภาพสตรีด้วยการช่วยชงให้
อืมอืม อืม อืม
จังหวะเอื้อมชงพูด
คือตอนแรกมันกำลังปิดอยู่
ส่งตรง
ปิดอยู่
แต่ดันเพเยอะ
พอจังหวะเอื้อมไปหยิบขวดน้ำแข็งปุ๊บขอบยางยืดมันคลาย แล้วมันก็ฟีดเรารู้แล้วว่า
เสียงมันวิดเลย
มาแน่
มันมาแน่แต่กลิ่นอย่ามาท่องไว้กลิ่นอย่ามาอะไรสองคนนี้ยังคุยกันข้างหลังการคุยมันจะอ้อมตัวอย่างนี้
อ่า อ่า
มันก็อยู่ตรงก้นเราพอดี
อ่า
สักพักได้ยินเสียงเพื่อนมันพูดว่า ตดเหรอวะ
โอ้โหนะ
แล้วเราหันไปดูหน้าผู้ชายอ่ะ
อืม
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเราไง
อืม
เขาก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แต่การตดเนี่ยมันบ่งบอกถึงอายุคุณรู้ไหม บางทีเนี่ยคุณเคยไหม เมื่อก่อนสมัยเราวัยรุ่นน่ะมันจะออกมามันจะ
อ๋อเหรอ
เสียงประมาณนี้แต่คราวนี้ถ้าอายุประมาณ
40
50เลยไป 50 50 55
อ๋อ 50 ออกยังไง
เบอร์ ตัวอย่างนี้นะผมบอกเลยนะถ้าใครอยากได้ยินเสียงแบบนี้
น่ากลัวมาก
ไปฟังจากคุณป๋องกพล
เหรอ
ผมถ่ายรายการของเขาประจำเนี่ยบางทีเสียงอะไรอะพี่เสียงอ๋อตดแต่เสียงมันก็
เบอร์
มัน หมดซึ่งแรง
มันหมดอะไรอ่ะ
หมดซึ่งแรงปะทะ
เหมือนจะละทางโลกอ่ะ
ไม่มีการประคองด้านขอบด้านข้างใดๆ
เอาตรงนะตดของคุณป๋องกพลเหมือนถอนหายใจอะ
แย่มาก
เดี๋ยวเราก็เป็น
เอาเหรอ อุ้ยตายแล้ว
ค่ะก็ขอให้คุณเนี่ยได้ลดความอ้วนกันนะคะมื้อเที่ยงไม่ต้องทานเยอะหรอกค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะเป็นเล่าสู่ฟังหรือตด
<laughs> ไป ข้อต่อไปกันเลยค่ะ
มาสิครับ
มีอันไหนที่หนูแบบไม่ต้องเล่าบ้างไหม
แล้ว
มีลูกไฟไงทำโทษเลยไง
แต่ความกล้านะฮะ
ทำโทษเลยไง
เอาละครับไปดูเรื่องนี้ฮะอยากรู้เรื่องไหน
อุ้ยเคลี้ยงมงดีกว่าเคลี้ยงมง อ๋ออุ้ยเคลี้ยงมงพอดีเลย
เฮ้ย
โอ้โห มันตรงเป๊ะอย่างกระจับวาง
นี่พูดเหมือนประชด
เคลี้ยงมง
โอ้ยังมอง
คุณเป็นนางงามด้วย keyword นี้เล่าหรือไม่เล่า
เล่าก็ได้ค่ะ
หอมกะหอย หอมกะหอย
เคลี้ยงมงคือเรื่องอะไรสถานการณ์เป็นยังไงวันนั้น
คือสถานการณ์คือมันก็เป็นช่วงถ้าย้อนกลับไปก็คือเป็นช่วงที่หนูประกวดนั่นแหละค่ะเป็นช่วงประกวดที่
ครับ
Miss Universe ใหญ่
อืม
ตอนนั้นคือหนูไปอ่ะหนูก็ตั้งใจเต็มที่แหละแล้วก็เหมือนเราตกรอบมาใช่ไหมคะทุกวันนี้เวลามันมีดราม่าหรือมีอะไรที่มันเกี่ยวกับหนูอ่ะ
อ่า
คนก็จะเหมือนแบบมาแขวะหนูว่าแบบที่เป็นอย่างเงี้ยก็สมแล้วแหละที่เหมือนแบบตกรอบตอนนั้น
อืม
เดี๋ยวนะเธอเข้ารอบลึกนะน้ำตาลเธอเข้ารอบที่เท่าไหร่
เฮ้ย
Top 6 ค่ะ
Top 6 เข้าสูงเลยแหละ top 6 อะ
นั่นแหละแล้วเหมือนแบบว่าตอนนั้นเราก็รู้ตัวเองจุดของตัวเองก็คือเรื่องของการพูดการตอบคำถามเพราะหนูรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะหนูเรียนวิทย์ใช่ไหมคะหนูก็ไม่ได้มานั่งแบบอยู่กับทางโซเชียลมาอะไรมากมายแล้วก็คลังคำพูดในหัวสมองอะน้อย
อ๋อใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราตอบคำถามหรือเวลาที่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราจะกลัวมากแล้วก็ไม่รู้จะจบยังไงพูดก็จะวกไปวนมาวนอยู่ตรงเรื่องเดิมลงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จบไม่เป็น
จบไม่เป็นแล้วตอนนั้นน่ะหนูก็ตอบคำถามแล้วก็ใช้ล่าม ตอนนั้นใช้ล่ามแล้วคือคิดว่าถ้าตอนนั้นน่ะตอบตอนนั้นก็คงจะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเราก็จบได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมาวะจบได้อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแต่พอเหมือนผ่านเวลามาแล้วคนก็
ขุดคุย
เหมือน ขุดคุยว่าแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตอบไม่เห็นจะดีไม่มีการขมวดไม่มีการอธิบายเพิ่มไม่มีอะไรเขาจะมารู้ได้ยังไงว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ก็รู้แหละในเวลาระยะเวลานั้นน่ะเราก็กดดันด้วยมันก็มีเวลาด้วยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนนั้นก็ทำเต็มที่สุดแล้ว
อืม ครับ อืม
คือคนพูดไม่ใช่คนที่อยู่ในสถานการณ์จริง
ใช
ใช่
เรานั่งดูผู้เล่นเราวิเคราะห์เกมได้เหมือนคุณดู
่
อืม
ฟุตบอล ล้ำหน้าอีกแล้วไม่มีออกขวาดีวะแต่ลงไปเล่นหรือลงไปแข่งจริงอ่ะบรรยากาศมันแตกต่างกัน
ทำไม
ใช
คนละหน้าที่
่
แล้วคือน้ำตาลไปในฐานะทีมชาตินะ
อืม
มันแบกความหวังของคนไทยความกดดันเนี่ยคุณไม่มีทางรู้สึกความรู้สึกนั้นได้เลยถ้าคุณไม่ได้อยู่ในจุดนั้น
อืม
แต่คำนี้เชื่อไหมว่าเป็นปมหนูมาก
อืม
เพราะว่าการผิดหวังของหนูอะอันนั้นคือการที่หนูคาดหวังที่สุดในชีวิตหนูไม่เคยคาดหวังอะไรมาขนาดนี้เลย
อืม
แต่นั้นคือจุดที่หนูไม่เคยเผื่อใจตัวเองว่า
อืม
ถ้าตัวเองผิดหวังตกรอบหรืออะไรเงี้ย เราจะมีความรู้สึกอะไรที่มารองรับตรงนั้น
อืม
หนูไม่เผื่อเลยหนูแบบพุ่งอย่างเดียวเลยอะแล้วพอเราตกรอบตอนนั้นหนูแบบแบงค์เบลอไปหมดลงมายังไม่รู้เลยว่าต้องไปไหนต่อจนแบบมีพี่เลี้ยงอะค่ะมาแบบจับมือตอนนั้นหนูปล่อยโฮแบบร้องไห้หนักมาก
อืม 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 อืมอืม
มันไม่ง่ายนะ
อืม กดดันว่ะกดดันว่ะ
เสียใจเสียใจเสียใจหนูแบบ
กดดัน
อืม
เสียใจที่สุดในชีวิตอันนั้นก็คือกลายเป็นปมจนถึงทุกวันนี้
เอาจริงๆต่อให้เป็นพิธีกรที่มีคลังคำศัพท์อะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นที่เราดันแบกความหวังของคนทั้งชาติเอาไว้อะ
อืม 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 อืม
มันไม่ง่ายซึ่งอย่างนักกีฬาเองยังต้องเก็บชั่วโมงบินเลย
อืม
แต่นางงามมีโอกาสได้แค่ครั้งเดียว
โอ้โหแล้วไปแล้วรีวายกลับมายืนตอบใหม่ขอตอบใหม่ได้ไหมคะ
ใช่มัน
ไม่
ไม่ได
ไม่ได
ได้แล้ว
้
้
นะ
แต่นั่นคือการประกวดนางงามของหนูครั้งแรกในชีวิตที่แบบประกวดจริงๆอะค่ะ
ใช่คือนางงามก็ต้องเก็บชั่วโมงบินจากที่อื่นก่อนอะเข้าใจปะเขา
อืม
ใช่มันจะมีแบบว่านางงามที่แบบไปประกวดนั่นนู่นนะ
ประกวดแล้ว นางงามเดินสายอะเขาเก็บประสบการณ์
อืม เฮ้ยอันนี้ถามแบบคนไม่รู้แบบคนที่ประกวดอย่างเงี้ยเวลาเขาคำถามเนี่ยเรามีซ้อมเหมือนแบบเฮ้ยพี่เลี้ยงนางมาซ้อมคำถามแล้วเราลองตอบดูอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ มีหนูอะตอนที่หนูเก็บตัวประกวดอะค่ะที่จะไปเวใหญ่อะ
มีใช่ไหมฮะ อ่า
หนูก็มีการให้แบบทางแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยส่งคำถามมาหรือเอาคำถามเก่าๆมาแล้วเรามาลองตอบคำถามต่อหน้าแบบครูฝึกดูอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมเกรงข้อสอบสักนิดนึง
ใช่ feel เหมือนเกณฑ์ข้อสอบนั่นแหละเราก็แบบพยายามตอบแต่หนูก็เหมือนแบบกดดันตัวเองด้วยแล้วก็เวลาตอบเนี้ยหนูก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยหนูก็จะพยายามแบบ
อืม
ไม่เราต้องปล่อยให้มัน flow ปล่อยให้มัน flow แต่ว่ามันจะกลายเป็นกดดันตัวเองเพราะว่าเราคาดหวังตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจอคำวิจารณ์เยอะขนาดนี้ส่งผลกับ จิตใจเราไหม
โอ้ร้องไห้บ่อยมาก แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องนี้นะหนูแบบ จนถึงทุกวันนี้หนูก็ยังร้องไห้อยู่อะเวลาแบบไปเจอ คนแบบแขวะหนูอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอะตอนนั้น มันก็เราก็ทำเต็มที่นะตอนนั้นทำไมทุกคนก็ยังดูแบบappreciate ในของในเราแต่ทำไมตอนนี้เวลาเรามีอะไรแล้วทุกคนจะต้องหยิบปมที่มันเป็นที่สุดของเราอะมาเหยียบเราให้เราจมยิ่งกว่าเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณข้ามมาได้ยังไง
คนรอบข้างด้วยค่ะอย่างแรกเลยนี่ก็จะมีแบบพี่แนทมีป้าตือโทรมาป้าตือไม่ได้โทรมาเป็นห่วงหรอกป้าตืออยากรู้คนแรกแค่นั้นแหละ
คน
น้อง
นี้ไม่น่าจริง
น้องลูกตือ
น้องลูกตือ
นั่นแหละเขาก็แบบโทรมาแบบโอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนรอบข้างโอเคเหมือนช่วยฮีลใจเรา
แล้วเราตัดสินใจคืนตำแหน่งเหรอหรือคืนมงกุฎ
คือตอนนั้นน่ะคืออันนั้นน่ะมันก่อนหน้านั้นค่ะที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากคืนมงกุฎเพราะว่าหนูเหนื่อยเหมือนเวลาหนูทำอะไรออกไปแล้วมันไม่มีอะไรที่ feedback ออกมาดีๆอะค่ะคือเหมือนเราตั้งใจทำอะไรไปแล้วรู้สึกว่าแบบ ทำอะไรไปก็โดนด่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าเราจะคืนมงกุฎดีวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใจเด็ดมากยังไม่เคยผมยังไม่เคยได้ยินคนที่แบบได้แล้วแล้วจะคืนมงกุฎเลยนะ
มันรู้สึก
มันต้องหนักมากดิ
คือหนูไม่เคยอยู่ในวงการบันเทิงไงคะแล้วหนูก็ไม่รู้หรอกว่าวิธีการรับมือเป็นยังไงหรือว่าต้องแล้วแบบคนไม่รู้จักกันอะทำไมมาด่ากันขนาดนี้แบบบางคนไดเรกมาด่าถึงพ่อถึงแม่ด่าสาปแช่งเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฮะการประกวดนางงามมันเป็นทุกอย่างในชีวิตของเขาขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกแบบ หรือว่าเราคืนมงกุฎดีวะให้คนที่มันแบบพร้อมอะไรเงี้ย
โอ้ใจเด็ดมาก
มันไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่แล้วผู้จัดการก็เหมือนแบบบอกว่าแบบ ถ้าอยากคืนอ่ะก็คืนได้นะก็โอเคแต่ว่าก็ลองคิดดูว่ามันมีกี่ร้อยกี่พันคนที่อยากจะมายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่เราได้มันมาเราทำเต็มที่หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าไม่ต้องคืนหรอกค่ะ ถ้าฉันได้ตำแหน่ง
สมมติเป็นคุณสมมติเป็นคุณ
แล้วดิฉันตอบคำถามมากบนเวที แล้วใครมาด่าดิฉัน
เป็นยังไง
คุณจะเจอคนที่กว่า
แล้วเราก็บอกไปว่า
แล้วก็คือมงกุฎเนี่ยฉันไม่ได้เอามาเองกรรมการเขาให้มา ฉะนั้นมันเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉันแล้วถ้ารู้สึกว่าตอบได้ดีกว่าหรือทำได้ดีกว่าไปสมัครประกวด
แล้วเราก็ตอบไปว่าไม่มีใครดีเท่าแม่
เพราะฉะนั้นคุณต้นหอมไม่มีทางที่จะได้ประกวดแน่นอน
ใช่ คนเนี่ยอยู่ตรงนี้
แต่เขาไม่จำกัดอายุแล้วนะแม่
ไม่ได้หรอก mindset แม่
ไม่เป็นไรเราต้องไฟท์ทุกวันนี้มันเปิดกว้าง
เราก็ไปเจอคำตอบอยู่นี้คำถามนางงามยากจะตาย
ยากยากยิ่งกว่าฟิสิกส์เคมีชีวะอีก
ขนาดนั่งฟังอยู่แบบถามเรื่องที่ประธานาธิบดีสหรัฐ ตอบยังตอบงงๆยังตอบ
ใช่แล้วหนูแบบคิดตอนนั้นโชคดีมากที่ประกวดก่อน
มันเป็นแบบคำถามแบบระหว่างประเทศข้อพิพาทหรืออะไรต่างๆมันยากนะ
ตอบผิดมีข้อพิพาทเลยนะ
คือจะตอบว่าถ้าตอบได้เป็น president ไปแล้วค่ะ
เออว่ะ
คำถามบางอย่าง president ยังตอบไม่ได้เลยมันยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย
เนี่ยคุณพอไปประกวดแล้วคุณยืนตรงนี้นะพอลงจากเวทีปั๊บโดนลุมกระทืบเลยนะ
ตอนมาเดินมาตอนออก
หิว
บอก
คุณจะบ้า
Ambulance
คำถามยากเกินไปค่ะ
ค่ะ
เรานั่งดูรู้สึก
อุ้ยแต่ผ่านมาได้ดีผ่านมาได้ดีเยี่ยมมากครับ
หอมกะหอย หอมกะหอย
มาข้อต่อไป
ค่ะ
มาครับ โอเคไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รูมเมทฮะ อะไรฮะ
รูเมท
คุณทำอะไร
โอ้
อะไร
โอเค
อะไร
เมื่อกี้ดูตาลายเมื่อกี้ดูตาลาย
คืออะไร
ตาลายเลย
โอ้ตาลาย
จับวางสุดๆ
keyword roommate จะกล้าเล่าหรือไม่กล้ามาขนาดนี้แล้ว
เราก็ได้อะ
ชอบคนนี้ชอบคนนี้ชอบคนนี้
roommate ของเรามันอะไรยังไง
คือมันมีหลายเรื่องหลายราวมากคือจริงๆแล้วอะ ตอนที่หนูไปประกวดใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบว่าจับเหมือนได้ roommate มาเราก็ไม่ได้เลือกหรอกว่าเราจะได้ใคร
คือจับฉลากเลยเหรอ
เขาจะไล่โดยการจับฉลากเหรอว่าใครนอนกับใคร
ไม่ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูได้เพราะอะไรแต่ว่าอยู่เฉยๆก็คือรู้แล้วว่าเป็นประเทศนี้ ว่าแบบเป็นประเทศนี้ต้องมานอนกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอมาถึงปุ๊บ วันแรกที่เข้าไปอ่ะเขาก็จะแบบว่าเอา เครื่องสำอางตึ๊ดๆๆต่างๆเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำก่อนเลยเพราะว่า
จัดเรียงไว้ก่อน
จัดเรียงไว้เพราะห้องน้ำมันก็ไม่ได้แบบมีพื้นที่เยอะมากขนาดนั้นเวลาแต่งหน้าตรงในห้องน้ำมันก็จะง่ายเพราะมันมีไฟ
เพราะมีกระจก
กระจกใหญ่
ที่เดียว
ใช่ที่เดียวแล้วก็จะเป็นกระจกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรเราเตรียมไฟมาเนี่ยเราก็ตั้งตรงหน้าต่างตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็แต่งของเรา
เขาตั้งเต็มฟลอร์เลย
เต็มฟลอร์
เต็มฟลอร์ซึ่งมีอยู่อันที่เดียวที่เดียวอยู่แล้ว
on the floor เต็มเลยใช่
ไปถึงเราเลือกเตียงกันยังไง
เขาก็ไปเลือกก่อน
อ๋อเขาเลือกก่อน
ใช่
เขาถามเราไหมหรือว่าเขาเดินไปก็วางโป๊ะเลย
ไม่ถาม เขาวางเลย
เตียงเป็นยังไงสองชั้นหรือว่า
มันก็
สองข้าง
คู่กันอย่างนี้ twin
ใช่ ใช่เราก็ไม่เป็นไรเราก็ให้เขาเลือกไปเพราะเราเป็นคนไม่เรื่องมากอยู่แล้วไงคะก็ตามสบายก็คิดว่าแบบเรามาหาแบบ moment ดีๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบมีความสุขได้แบบเก็บประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็หนูก็
ครับ
กลางของหนูไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบมีวันนึงหนูอ่ะ จะใส่ชุดของพี่ผักกาดฮุกใบผักกาดซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นคลอเซ็ต
แบบต่อ
เป็นแบบต้องดึงมันต้องมีคนช่วยเราแต่เราก็คิดว่าแบบเอ้ยเราอยู่กับ
ต้องดึงอะต้องดึงข้างหลัง
roommate เราอะเราก็ช่วย roommate ตลอดจับนู่นจับนี่จับนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเขาจะช่วยเราสรุปก็คือ เขาแบบอุ้ยไม่ว่างแต่งหน้าอยู่เราก็ อ๋อโอเคทดไปก่อน เก็บไว้คือทุกๆวันใช่ไหมคะมันจะต้องตื่นแบบ standby คือ 7 โมงเช้าพร้อมทุกอย่างหน้าผมใดๆอะไร
ยังไงก็ต้องตื่นประมาณตี 5
หนูใช่หนูตื่นประมาณตี 5เพื่อแต่งหน้าทำผมเอง
ครับ
ทุกครั้งอะหนูจะเป็นคนตื่นก่อนตลอดแล้วก็แต่งหน้าของตัวเองใดๆหนูก็พยายามคุยให้แบบเบาที่สุดเพราะว่าก่อนคืนนั้นน่ะก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูจะประชุมกับทีมว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานนี้นะเราจะต้องใส่ชุดนี้แล้วก็หัวเราะกันตลกกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็แบบ เหมือนพูดว่าแบบเบาๆหน่อยได้ไหมแบบจะนอนแล้วเขาก็ปิดไฟใส่หนูหนูก็แบบอ้าวนี่เป็นอะไร
เอาละเว้ยมาบิ้วซะ
หนูก็ทดไปก่อนสอง
สองแล้วนะสองแล้วนะ
หนูทดไปเลยแล้วมีวันนั้นนางไม่ตื่น
เฮ้ย
หนูก็แต่งหน้าทำผมใช่ตื่นสายหนูก็แต่งหน้าทำผมเสร็จปุ๊บเขาก็อุ้ยยังไม่ตื่นแล้วทีนี้พี่แจ๊ดมาเคาะประตูปัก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 หนูก็แบบโอ้ my god ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วแล้วก็บอกว่าไม่เธอไม่ต้องอาบน้ำนะเธอไม่ต้องแต่งหน้าเลยเธอทาลิปสติกแล้วนี่ฉันมีแว่นเธอเอาแว่นไปเลย
เอาใส่ไว้จะได้ไม่ต้องปิดไม่ต้องทาขนตาติดขนตา
ใช่นั่นแหละหนูก็ให้อย่างนั้นเขาไป
แล้วเขาทำตามไหม
ทำตามสิเพราะมันไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
ใช่เราก็แก้ปัญหาให้เขาไง แต่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ หนูถ่ายเซลฟี่เวลาหนูแบบแต่งหน้าเสร็จหนูจะต้องถ่ายเซลฟี่แล้วก็ส่งให้ทีมเพื่อที่จะกระจายรูปเพราะว่ากระเทยเขาจะรอรูปจากเราในทุกๆวันเสร็จปุ๊บหนูก็เซลฟี่ แล้วก็ติดชุดประจำชาติเขาที่ยังไม่เปิดเผย
ไอ้นี่
ไม่แต่ทีมเราดูไง
เราทดสอง
เราไม่ได้ออก public แต่ว่าเราให้ทีมเราดูก่อนว่าชุดประจำชาติมาแล้วนะชุดนี้
เฮ้ยจะเพิ่ม
ไม่โพสต์เลยออก public
รู้เลยว่านี่ชุดประจำชาติ
ใช่เขาจัดปิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาเปิดตอนที่แบบว่าปึ้งตอนชุดประจำชาติรอบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้ารู้อันนี้ก็รู้แล้วดิ
ไทยแลนด์เป็นคนประกาศให้แล้วค่ะ
ไทยแลนด์
มันร้ายนักเนี่ย หล่อนมันร้ายนี่
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่รู้หรือเปล่าว่าทุกอย่างชุดของเราอ่ะเขาส่งไปนานแล้ว เนาะสนุก เอาวันนี้ขอบคุณน้ำตาลนะคะฝากผลงานหน่อยเราจะติดตามช่องทางไหนน้ำตาล
ก็สามารถติดตามได้ที่ IG เลยค่ะน้ำตาลลิตาแล้วก็ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปพิมพ์ได้เลยว่าน้ำตาลลิตาเพราะว่าเหมือนกันหมดเลยแล้วก็มีละครด้วยก็ฝากชมละครด้วย
นะครับ
แขกรับเชิญคนต่อไปอย่าลืมนะคะมาติดตามได้ในรายการหอมกับหอย Show บ๊ายบาย
เขาตรงสเปคคุณตรงไหน
ในอุดมคติผมมีเท่าไหร่ผมยกให้เขาหมดเลยเพราะเขาคือเป๊ะมากๆเป๊ะมากๆจริงๆ
เคยถามเขาไหม
ว่าผมล่ะ
ใช่
เขาบอกไม่มีใน list เลย
ใครที่จะเลิกกับใครนะตอนนั้น
ผมทนไม่ค่อยไหว